สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรา My Space นะคะจะพาทุกคนไป The Campster นะคะที่กาญจนบุรีเนาะใช้เวลาเดินทางจากกรุงเทพเพียงแค่ 2 ชั่วโมงนิดๆเองค่ะ นี่นะคะเราก็จะมาเช็คอินกันก่อนเลยนะคะจากข้างในนะคะจะมีบริเวณเลาส์นะคะแล้วก็มีคาเฟ่เล็กๆนะคะคอยบริการเราอยู่นั่นเอง และข้างนอกนะคะก็จะมีสระว่ายน้ำให้พักผ่อนหย่อนใจกันด้วยค่ะ ก่อนอื่นเลยเราก็จะมี Welcome Drink ของเรานะคะ เป็นน้ำมัลเบอรี่นะคะ และก็น้ำส้มนะคะ ได้เวลาเช็คอินกันแล้วค่ะ ก็คือสามารถเข้าได้ตอนบ่าย 2นะคะ เราเลือกจะเป็น Family Tent Garden View นะคะ ซึ่งสามารถพักได้ทั้งหมด 4 คนทีเดียว แต่ว่าเรามาแค่ 2 คนนะคะ มันก็เลยจะกว้างขวางแล้วก็สะดวกสบายมากๆเลยค่ะ แถม Facility ของที่นี่นะคะก็ยังครบครันด้วยนะคะ รับรองว่าทุกคนจะต้องถูกอกถูกใจเหมือนเราแน่นอนค่ะ มาดูในส่วนของโซนห้องน้ำกันดีกว่าค่ะ ห้องน้ำจะอยู่ทางด้านนอกนะคะ ก็จะเป็นฝักบัวนะคะ สามารถปรับร้อนแล้วก็ปรับเย็นได้นะคะ เดี๋ยวเราจะพามาดูในส่วนของบริเวณรอบๆโรงแรมกันนะคะ ว่าเป็นอย่างไรบ้าง ในตอนกลางคืนนะคะ เขาบอกว่าจะมีให้ปิ้งมัชเมลโล่เนาะ และก็ตรงส่วนนี้นะคะ ก็จะเป็นส่วนของโดมค่ะ ซึ่งมี 2 แบบนะ ก็เป็นแบบโดม Garden View นะคะ กับ Glamping Garden View นะคะ สามารถเลือกได้เนาะ ราคาก็แตกต่างกันเล็กน้อยนะคะ แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะคะ สามารถลงเล่นสระว่ายน้ำได้ตามสบายเลยเนาะ ตอนนี้เป็นเวลาพักผ่อนของทุกคนนะคะ ประมาณ 3-4 โมงอากาศกำลังดีค่ะ อันนี้จะเป็นในส่วนของรถแวนนะคะ ก็มีให้นอนได้เหมือนกันนะ ที่นี่คือสามารถเลือกได้ค่อนข้างหลากหลายนะคะ เผื่อใครที่ต้องการสัมผัสบรรยากาศใหม่ๆเนอะ มาดูบริเวณรอบๆกันดีกว่าค่ะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของคลองนะคะ บรรยากาศดีมากนะคะ แล้วก็ใครที่ชอบถ่ายรูปก็ถ่ายได้เลยนะ และยังมีพายเรือคายักอยู่ด้านนอกนะคะ แต่ว่าต้องรีบมานะ ไม่งั้นมันจะเต็มค่ะ ต่อมานะคะในส่วนของอาหารเย็นค่ะ วันนี้นะคะก็จะมีการปิ้งหมูกระทะกัน แล้วก็สั่งยำรวมมิตรมาด้วยนะ อร่อยมากจริงๆ อาหารเขาดีเลยแหละค่ะ ชอบมาก เราก็เริ่มจุดเตากันแล้วนะคะ โอ้โห ตอนนี้หิวมากๆเลยค่ะ ก็เตรียมมีโซจูเบาๆอยู่ด้านข้างด้วยนะคะ อากาศกำลังดีเลยค่ะ แถมนะคะ ตอนตกดึกเขาก็จะมีดนตรีสดนะคะ คอยให้บริการพวกเราอยู่
ใช้ชีวิต ไป แค่ผ่านผ่านไป เท่านั้น เท่านั้น
ระหว่างที่ทานอาหารเสร็จนะคะ ก็เราสามารถมาปิ้งมัชเมลโล่นะคะ เป็นกิจกรรมที่เขาจัดเตรียมไว้ให้นะคะ จะปิ้งเท่าไหร่ก็สามารถปิ้งได้เลยนะคะ กับบรรยากาศดีๆแบบนี้นะคะ ตอนที่เราไปก็เป็นช่วงเดือนมกราเนาะ อากาศกำลังดีเลยค่ะ เย็นสบาย อันนี้ไม่เคยปิ้งมาก่อนก็เลิกลักเลิกลักนิดนึง ช่วงที่เราไปนะคะ เป็นช่วงใกล้กับวันเกิดนะคะ ทางโรงแรมก็มีจัดเซอร์ไพรส์ให้เล็กๆน้อยๆนะคะ น่ารักมากๆเลยค่ะ ตอนแรกเราก็นึกว่าหมดแล้วนะคะ เขามีเซอร์ไพรส์ให้เราเท่านี้ แต่ พอกลับมาดูที่ห้องพักเท่านั้นแหละค่ะ ก็แอบตกใจนิดนึง ไม่นิดนึงแหละ ก็แอบยิ่งใหญ่เหมือนกันกับสิ่งที่เขาเตรียมให้นะคะ เดี๋ยวรอเปิดกุญแจกันเนอะ เล็กๆ ตื่นเต้นตื่นเต้น เอ๊ะ มันจะเป็นยังไงนะ ไขออกแล้วนะคะ ว้าว ทางโรงแรมนะคะ จัดเตรียมให้เรานะคะ แอบมาทำให้เราอย่างนี้นี่เอง น่ารักมากๆเลยค่ะ ดูแลเราเป็นอย่างดีเลยนะคะ เราก็ขอมุมถ่ายรูปกันเล็กๆน้อยๆก่อนเนอะ ก่อนที่จะนอนในคืนนี้นะคะ รับรองว่าฝันดีแน่นอนกับสิ่งที่ทางโรงแรมจัดเตรียมไว้ให้นะคะ ต้องขอบคุณโรงแรม The Campster มากๆเลยที่ทำให้เรามีความสุขขนาดนี้นะคะ ต่อมาก็ตื่นเช้ามารับอรุณกับของอร่อยๆนะคะ มีทั้งไข่กระทะ ข้าวต้มนะคะ American breakfast นะคะ และก็มีขนมปังให้ด้วยนะคะ ก่อนจบทริปนี้ไปนะคะ เราก็มีการให้อาหารปลากันด้วยเล็กๆน้อยๆนะคะ ใครนะคะที่ชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวจะมีคลิปมาใหม่มาให้ดูกันนะ ขอบคุณทุกคนค่ะ